เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ซึ่งเมื่อ หนึ่งร้อยสี่ ปีที่แล้ว เป็นวันที่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ท่านได้ประพฤติธรรม แล้วเข้าถึงพระธรรมกาย และในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ของทุกปี ก็จะถือว่าเป็นวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ ซึ่งในปีนี้วาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ทางคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร เจ้าหน้าที่วัดบ้านขุนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดพิธีกตัญญูบูชาปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และจุดประทีปบูชาธรรม มหา เอ่อ มหาปูชนียาจารย์นะคะ โหเรียกได้ว่ามีการแปลอักษรภาพด้วยนะคะ งดงามมากจริงๆค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ยังความปลาบปลื้มปีติใจให้กับคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นอย่างยิ่ง โดยบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บริสุทธิ์มากๆค่ะ นี่ก็เป็นภาพนะคะที่ทาง วัดบ้านขุนนะคะ ท่านได้จัดงานวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ